Hello วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัววันนี้แวะมารับประทานอาหารเที่ยงที่ทองย้อยคาเฟ่ริมน้ำนนทบุรีนั่งมองดูชีวิตชาวบ้านสัญจรไปมาริมคลองบางกลาง
วัน นั่ง
อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านใช้ได้กับร้านนี้จริงตอนเดินเข้ามาก็จะได้กลิ่นหอมของสเต็กเสียบไม้ปิ้งย่างเตาถ่านแล้วก็จะเจอแผงขายผลไม้พื้นบ้านของชาวบ้านบริเวณนั้นเท่าที่สอบถามดูก็เป็นผลไม้พื้นบ้านชาวบ้านระแวกนั้นปลอดสารเช่นขนุนละมุดผมมาช่วงเที่ยงคนค่อนข้างแน่นเมนูเด็ดชูโรงของร้านก็น่าจะเป็นเตี๋ยวต้มยำถ้วยละ 35 บาทเองครับทุกคนเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆสั่งผัดไทยน่ากินมากเคยเห็นผัดไทยที่ใส่ท็อปปิ้งม่วงฝอยมาด้วย
จริง ผ่าน นั้น ของ พิษ แต่ ยำ เดิน พึ่ง
จัดไปสักจานเมนูทอดมันที่ห้ามพลาดร้านทองย้อยเขาจะเหมือนกับร้านฝากขายของญาติพี่น้องบริเวณนั้นทอดมันมาเสิร์ฟเป็นของชาวบ้านผมก็ต้องจ่ายเงินเลยครับ70 บะหมี่ต้มยำสำหรับแฟนผมบอกว่าหวานมากใครมากินไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับลองชิมดูก่อนส่วนคอหมูย่างที่นี่จะเป็นของแท้ๆเลยไทยเขาจะมีถั่วคั่วใส่มาให้หอมมากครับตัวสเต็กนี่ผมบอกเลยครับขอให้สั่งเนื้อหมูนุ่มมากหอมเครื่องเทศน้ำจิ้มสเต็กเขาทำมาได้ดีทีเดียวสเต็กก็มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งจานนี้
ครับ ร้าน เช่น บาท มาก ส่วน ผัด เนื้อ หมูเลย ครับ
90เสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปตัดความหวานของน้ำผึ้งได้พอดีเมี่ยงคำจานนี้ผมขอยกนิ้วหัวแม่มือให้2โป้งเลยมากินริมน้ำแบบวิถีชาวบ้านภาคกลางห้ามพลาดเมนูเมี่ยงคำนะครับขอบอกร้านเขาลูกค้าค่อนข้างเยอะทั้งวันอาหารเลยออกช้าเป็นธรรมดาเมนูหมูน้ำตกเปรี้ยวจี๊ดถึงใจสั่งเป็นเมนูแรกแต่มาเป็นเมนูสุดท้ายถูกใจคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ
บาท รัด เป๊ะ มาครับ อร่อยจริง ครับ ใคร